ใต้ความเงียบของพื้นร้าง นี่คือภารกิจระดับวินาทีแห่งชีวิตที่ไม่ใช่การทำลาย แต่คือศิลปะของการรื้อถอน ทุกเส้นสายไฟถูกจุดระเบิดถูกคำนวณด้วยสมองของวิศวกรระดับโลกหนึ่งการกดปุ่ม อาจเปลี่ยนภูมิทัศน์ไปทั้งเมืองในพริบตา เสียงระเบิดสะเทือนท้องฟ้า และยักษ์แห่งคอนกรีตก็ล้มลงอย่างแม่นยำ นี่คือการรื้อถอนแบบกำหนดทิศทาง Directional Blasting เทคนิคที่ออกแบบให้ตึกพังลงมาในแนวทางที่ควบคุมไว้ล่วงหน้า ไม่ใช่การวางระเบิดแบบไร้ทิศทาง โรงงานไฟฟ้าเก่า จนถึงโรงงานนิวเคลียร์ที่ปิดตัวลง ทุกการระเบิดคือจุดเริ่มต้นของทุกพื้นที่ใหม่ เพื่อให้โลกเดินหน้าในทิศทางต่อไปและปลอดภัยยิ่งกว่าเดิม นี่คือพลังของการสิ้นสุดที่ไม่ได้หมายความว่าจบ แต่มันคือการเริ่มต้นของอนาคต